ระบบ 4G ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงขึ้นอีก 5 เท่า เป็น 100 เมกะบิตต่อวินาที เทียบกับเพียง 21 เมกะบิตในระบบ 3G ปัจจุบัน ด้วยความเร็วของเทคโนโลยีที่ล้ำยุค เป็นแรงผลักดันให้แต่ละประเทศอยากจะนำเข้าสู่ประเทศของตนมากขึ้น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการพัฒนาด้านระบบสื่อสารภายในประเทศให้มีศักยภาพสูงสุด และลาวกำลังเตรียมพร้อมผลักดันเทคโนโลยี 4G เข้ามาใช้ภายในประเทศ และจะเปิดใช้ให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมผู้นำเอเชียและยุโรปครั้งที่ 9 ในวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2555 นี้ และหลังจากเสร็จสิ้นการประชุม ลาวจะเปิดใช้ 4G ให้แก่ประชาชนอย่างเป็นทางการ ลาวออกมาประกาศเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการว่า ทางการลาวได้เปิดใช้เทคโนโลยี 4G แล้ว เพื่อรองรับประเทศต่างๆ จาก 50 ประเทศ เพื่อให้ได้รับความสะดวกในการสื่อสารข้อมูลต่างๆ ในห้วงการประชุม บริษัทลาวโทรคม ได้เซ็นสัญญาทำข้อตกลงกับบริษัทหัวเว่ยซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร ได้ทำการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ 4G ใน 20 แห่งทั่วเวียงจันทร์ ซึ่งจะมีการเปิดตัวนาโนซิม 4G เพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ผู้อำนวยการใหญ่ลาวโทรคมกล่าวว่า บริษัทจะให้บริการ 4G แก่ธุรกิจต่างๆ รวมทั้งธนาคารและตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะไม่จำกัดแค่การเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตเท่านั้น และจะเชื่อมโยงไปถึงโทรศัพท์ตั้งโต๊ะในสำนักงาน และตามครัวเรือนต่างๆ ด้วย ซึ่งในการตัดสินใจนำเทคโนโลยี 4G เข้าประเทศ จะทำให้ลาวมีศักยภาพด้านการสื่อสารไม่เป็นรองใครในทวีปเอเชียอย่างแน่นอน หากลาวสามารถเปิดใช้เทคโนโลยี 4G ได้จริง นับว่าลาวเป็นประเทศที่ 2 ในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศ ต่อจากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งจะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศลาวเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ในการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ภายในประเทศ จตุพลสว่างพักรายงานจากสะพานมิตรภาพไทยลาว
เขียนเป็นภาษาลงภาษาลาวได้